สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบทารอตอินเบอร์ลินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2563 การทำนายก็จะแบ่งออกทั้งคนโสดที่มีคนคุยแล้วคนเป็นคู่เป็นครอบครัว กรณีพิเศษสำหรับมือที่3นะคะว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร แล้วก็จะมีภาพไพ่เกี่ยวกับความรักของคนส่วนใหญ่โดยทั่วไปนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การทำนายก็อาจจะสลับกันได้นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักก็ขอให้ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะคะ แต่อย่าได้คิดมากเด็ดขาด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณและคนรักมากกว่านะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันเลยว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้พระราชาถือถ้วย พระราชินีถือไม้เท้า The Sun 4ถ้วย 6เหรียญ จัสติก พระราชาถือเหรียญ The Empress 5ดาบ แล้วก็ไพ่สรุปคุณได้6ถ้วยนะคะ มองว่าได้หลายๆคน แฮปปี้มีความสุขนะในเดือนนี้นะคะ จะมีโอกาสทั้งคนรักเก่าแล้วก็คนรักใหม่นะคะ ที่จะได้พบเจอทั้งเก่าทั้งใหม่ที่จะเข้ามานะ เพราะว่าบางคนอาจจะรอคอยคนรักเก่าอยู่ มีโอกาสที่จะกลับมาง้อขอคืนดีกันนะคะ แล้วก็มีความสุขมีความสดใสในอนาคต ส่วนคนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายบอกได้เลยว่าในช่วงนี้มีคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็คนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็คนเก่าๆหรือไม่ก็รักต่างวัยที่จะเข้ามานะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสเลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็บางคนมีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นเลยนะ เพราะว่าได้จะติกนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะ เจรจาสู่ขอแต่งงานหรือไม่ก็จดทะเบียนสมรสนะคะ ส่วนคนคุยกันอยู่หรือว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว บางคนเหมือนกับว่าจะมีการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่อง ภาระหนี้สินต่างๆที่มีร่วมกันนะคะ หรือไม่ก็ความรักความสัมพันธ์อาจจะ มีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ก็ต้องเคลียร์กันโดยการใช้กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เหมือนกับว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเข้ามา มีการตกลงเคลียร์คุยกันนะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย หรือไม่ก็ การรับรองบุตร หรือว่าค่าเลี้ยงดูบุตรก็ได้นะคะ คล้ายๆว่าบางคนอาจจะมีปัญหานะ ลักษณะภาพไพ่นะคะ หรือถ้าบางคนถ้าไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ความรักไปได้ด้วยดี ก็มีโอกาสที่จะมีลูกมีเต้าหรือไม่ก็มีเกณฑ์การตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าได้เดอะซันแล้วก็ได้ The Empress นะคะ เพราะว่าบางคนถ้าไม่มีปัญหาอะไร มีโอกาสที่จะมีลูกหรือไม่ก็มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าแฮปปี้มีความสุขนะ หรือบางคนก็มีโอกาสที่จะแต่งงานกันเกิดขึ้นก็ได้ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสำหรับบางคนที่คุยกันมานานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไปเจรจาสู่ขอ ตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ อย่างมีความสุข แต่ในหลายคนหลายๆคู่ก็อาจจะอยู่กับความทุกข์ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การหย่าร้างหรือไม่ก็แยกทางกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะหันหลังกันมานานแล้วก็ได้ คล้ายๆว่าถูกเทถูกทอดทิ้ง ความรักนั้นเหมือนกับว่ามีแต่ความเบื่อหน่ายไม่ได้อย่างใจนะคะ ต่างคนต่างก็เลย ต่างคนต่างก็เลยต่างคนต่างไปนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นสำหรับบางคนที่รอคอยคนรักเก่าหรือว่าต้องการให้คนเก่าๆกลับมา ก็ยังมีโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าได้6ถ้วยเป็นไพ่สรุปนะคะ มองว่าในหลายๆคนก็มีโอกาสสมหวังนะ เกี่ยวกับคนรักเก่าๆจะกลับมานะคะ แต่ก็ถือว่าไพ่พอใช้ได้นะคะ อย่างน้อยคุณและคนรักก็ยังมีความรักมีความห่วงใยให้กันนะ เขาคนนั้นก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะคะ แต่เนี้ยเราไปดูซิว่าความรักเจาะลึกทั้งคนโสดที่มีคนคุย คนเป็นคู่เป็นครอบครัว แล้วก็มือที่3หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจน จะแฮปปี้มีความสุขไหม เหมือนกับคนหลายๆคนในภาพไพ่พื้นฐานนะคะ แต่เนี้ยเราไปดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็เริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยนะคะ คนโสดที่มีคนคุยมองว่าคุณเพิ่งจบกับความรักหรือว่าคนรักของคุณนะ เพราะว่าไพ่ The Death เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนกับว่าหลายๆคนเพิ่งจะบอกเลิกคนรักมานะ เพราะว่าตัวตนของคนรักคุณน่ะ เขาเสียใจแล้วก็เจ็บปวดนะคะ มองว่ามีการบอกเลิกกันนะ ถ้าไม่คุณก็เขานะคะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละ เหมือนกับว่าเพิ่งจบกันมาใหม่ๆหมาดๆเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นนะคะ แสดงว่าจะต้องมีปัญหา ก็เลยไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าถึงแม้จะจบกันไปแล้ว จะมีโอกาสที่ดีต่อกันไหม เพราะว่าความคิดความรู้สึกของคุณ เหมือนกับว่าเป็นการหันหลังให้กับเขานะคะ คุณตัดสินใจแล้วว่าจะหันหลังให้เขานะ แสดงว่าที่ผ่านมาจะต้องมีปัญหาอะไร หรือว่ามีอะไรที่เข้ามานะคะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจนะ ว่าจะเลือก หรือไม่ก็ตกลงกันนะคะ หรือไม่ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอะไรคลากระซังกันมานานแล้วก็ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องจบนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณต้องการเริ่มต้นใหม่แล้วก็หันหลังให้เขานะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคนรักคุณ เขายังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะ ยังทำใจไม่ได้นะคะ มองว่าเขารักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะ อยากให้คุณ กลับไปหาเขาหรือไม่ก็ ยังต้องการพูดคุยหรือว่าเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้อะ เขายังรักแล้วก็อาลัยอาวรณ์กับคุณอยู่นะ เพราะว่า5ถ้วยนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์คุณเลือกที่จะนิ่งเงียบไปนะ ไม่ติดต่อนะคะ4ดาบ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าจะหันหลังให้เขา แล้วก็ต้องการจบ แล้วก็ไพ่ใบนี้มองว่าคุณน่ะเลือกที่จะนิ่งเงียบห่างหายไม่ติดต่อนะคะ คุณไม่ต้องการติดต่อเขาอะ แต่ไพ่ความสัมพันธ์มองว่าเขายังรักแล้วก็รอคอยคุณอยู่นะ6ถ้วย เขาต้องการรีเทิร์นกับคุณนะคะ ในขณะนี้ มองว่าเขาอะ ยังต้องการขอโอกาสกับคุณหรือไม่ก็ยังรอคุณอยู่อะเขายังรักคุณ ยังรอคอยคุณอยู่อะ เพราะว่า6ถ้วยเขาต้องการรอคอยกับคุณ เขาต้องการรีเทิร์นกับคุณนะคะ มองว่าเขาต้องการให้คุณน่ะ ติดต่อเขาไปนะ เพราะว่าในขณะนี้เขาอาจจะติดต่อคุณไม่ได้ แต่ลักษณะภาพไพ่คุณไม่ต้องการติดต่อเขานะคะ บอกได้เลยว่าตัวตนเขาเสียใจมากเลยนะ ในขณะนี้เขาช้ำอกช้ำใจเสียใจ อาลัยอาวรณ์แล้วก็ยังไม่สามารถทำใจได้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่ อาจจะจบกันไปเมื่อไวๆนี้นะคะ เพราะว่าในหลายๆคนอาจจะมีปัญหาความรักที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน ก็ไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้น มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ คุณก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกที่จะห่างหายไป ส่วนเขาก็ยังทำใจไม่ได้ แล้วก็ต้องการที่จะติดต่อคุณไป แล้วก็ต้องการที่จะรีเทิร์นนะคะ ต้องการเริ่มต้นกันใหม่อะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ควรพูดคุยแล้วก็เปิดใจกันนะคะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานยังมีโอกาสที่ดีต่อกันนะคะ เพราะว่าภาพไพ่อะยังไงเขาก็ยังรักแล้วก็รอคุณอยู่นะ ก็ขอให้คุณนึกดีๆนะคะ อย่างน้อยที่ผ่านมาก็ขอให้นึกถึงคุณงามความดีของกันและกันนะคะ เขายังมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณอยู่นะ ยังไงก็ขอให้โอกาสซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอให้เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันก็เป็นการดีนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะความรักในช่วงนี้ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ตัวตนมองว่าคุณมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกิดขึ้นนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆ เอกสารสัญญาต่างๆหรือไม่ก็เกี่ยวกับ กู้หนี้ยืมสินนะคะ ลักษณะภาพไพ่ตัวตนของคุณนะต้องการความเป็นธรรมต้องการความยุติธรรมจากคู่ของคุณอยู่นะ หรือไพ่ใบนี้บางคนอาจจะหันหลังให้กันก่อนหน้านั้นแล้วก็ รอวันที่จะหย่าร้างนะคะ รอวันที่จะตัดสินใจร่วมกันว่าจะเอายังไงเกี่ยวกับความรัก จะหยุดหรือว่าจะอยู่หรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ เหมือนกับว่าจะมีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจร่วมกันนะ แต่ตัวตนของคู่คุณบอกได้เลยว่าเขาเครียดแล้วก็ปวดใจมากเลยนะคะ ภาพไพ่เขายังไม่อยากเสียคุณไปนะ เขายังรักแล้วก็อาลัยอาวรณ์คุณอยู่นะคะ เขายังรักแล้วก็ยังไม่ต้องการ เสียคุณไปนะ ภาพไพ่เขาเครียดมากเลยนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับ มีความกังวลใจนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณน่ะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ลักษณะเหมือนกับว่า คุณพึ่งพาอาศัยได้แต่ตัวเองนะคะเหมือนกับว่าคุณต้องเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองถ้าไม่มีเขา มองว่าคุณเข้มแข็งนะในช่วงนี้นะคะทั้งกายแล้วก็ใจ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะอ่อนแอยอมแพ้มามากนะแต่ในขณะนี้คุณจะ ไม่อ่อนแอต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าภาพไพ่คุณค่อนข้างเข้มแข็งนะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของ คู่คุณน่ะเขารักคุณ แล้วก็คิดถึงคุณมากเลยนะคะเขาอยากกลับมาหาคุณนะเพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้น บอกได้เลยว่าเขา ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณนะคะอยากกลับมาหาคุณเพราะว่าไม่มีใครดีไปกว่าคุณอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ คุณนิ่งเฉยมากเลยนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาหาคุณแต่คุณเหมือนกับว่าเมินเฉยอะ ไม่ยินดียินร้ายในการกลับมาของเขานะ เพราะว่า ไพ่ความสัมพันธ์ของคู่คุณอะมองว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณนะ เหมือนกับว่าเขาตัดสินใจได้แล้วเหมือนเขาตัดสินใจได้แล้วว่าเขาอะ รักแล้วก็เลือกคุณนะคะ แต่เหมือนคุณไม่ยินดียินร้ายนะ แล้วก็ไม่ต้องการให้เขากลับมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าลักษณะยังไงเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาหาคุณเขายังไม่ต้องการสูญเสียคุณนะคะแต่คุณน่ะเหมือนกับว่ารอคอยให้เขากลับมาพูดคุยหรือว่าเคลียร์หรือว่าตกลงเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะคะ ในขณะนี้คุณทำใจได้แล้วนะ แล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แนวโน้มโดยรวมของคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะ มองว่าถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาขอโอกาสคืนดีกับคุณก็ตาม แต่คุณน่ะเหมือนกับว่า ไม่สนใจเขาแล้วนะคะ คุณกลับนิ่งเฉยแล้วก็เมินเฉยนะ ไม่อะไรอาวรณ์แล้วก็ไม่ใยดีกับเขาแล้วนะคะ เหมือนกับว่าไม่ยินดียินร้ายที่เขาจะกลับมานะ แต่บอกได้เลยว่าเขาเสียใจนะ ถ้าเขาทำผิดอะไรไปเขาก็ขอโทษนะคะ เขารู้สึกผิดกับคุณแล้วก็เขาก็ขอโทษนะ มองว่าเขา ยังไม่ต้องการที่จะหย่าร้างกับคุณนะคะ เขายังรักแล้วก็ต้องการที่จะ รั้งคุณไว้ในขณะนี้นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะให้คุณให้อภัยเขา ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับบางคนถ้ามีลูกด้วยกันนะคะ ก็ขอให้นึกถึงลูกมากๆนะ ตัดสินใจดีๆนะคะ ว่าจะเอายังไงนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ กับความรักความสัมพันธ์ของคุณ สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวที่มีปัญหากันอยู่ในขณะนี้นะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญหาอะไร ก็ถือว่าความรักของคุณยังอยู่ดีมีความสุขนะคะ หรือบางคนถ้าอยู่ด้วยกันในขณะนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้พูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไป แต่นี้ไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักล่ะ สถานะที่ไม่ชัดเจนและมือที่3จะมีความรักเป็นเช่นไรในช่วงนี้นะคะ ตัวตนของแฟนคุณ เขาเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงนะคะ มองว่าเขาเป็นคนที่มีเงินมีทอง และอาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณก็ได้ ส่วนตัวตนของมือที่3ค่อนข้างเครียดคิดมากนะ มีความกังวลใจในบางครั้งมีปัญหาอะไรคุณก็เก็บเอามาคิดนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณน่ะ เหมือนกับว่าคุณรับรู้ได้ว่า แฟนของคุณน่ะ เขาให้แต่เงินทองคุณ แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ให้ใจคุณทั้งหมดนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาอาจจะรักคุณน้อยลง หรือไม่ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะ แต่คุณน่ะรักเขามากมายนะคะ รักเขาหมดใจอ่ะ แต่เหมือนกับว่าเขาว่าไม่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของแฟนคุณ เหมือนกับว่าเขามีปัญหาเรื่องกฎหมายนะคะ หรือไม่ก็ยังมีพันธะผูกพันเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเกี่ยวกับกฎหมาย หรือไม่ก็ความรับผิดชอบ หน้าที่ต่างๆที่เขามีกับครอบครัวนะคะ เพราะเห็นไหมเหมือนกับว่าเขามีลูกอยู่นะ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกิดขึ้นน่ะ แสดงว่าเขาต้องมีพันธะอยู่นะคะ ไม่ได้มีสถานะที่เป็นโสดนะ หรือเขากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเจรจาต่อรอง เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของมือที่3มองว่าคุณน่ะเสียใจ แล้วก็ไพ่ใบนี้คุณก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอายังไง แล้วก็คล้ายๆว่าเป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า ยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาคนนั้นน่ะ เก็บเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ แต่เขาก็ไม่มีสถานะที่ชัดเจนให้กับคุณน่ะ แต่เขาก็เก็บเอาไว้สองคนนะ ยังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกนะคะ คุณก็เลยเครียดมากมายอ่ะ คล้ายๆว่าเป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้นะคะ คุณก็ต้องการได้รับความเป็นธรรม ต้องการได้รับความยุติธรรมจากเขาคนนั้นเช่นเดียวกันนะ แต่เหมือนกับว่าเขาอะไม่มีความเป็นธรรมให้กับคุณนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาอะหันหลังให้คุณนะคะ หรือไม่ก็อาจจะไปไปมามานะ อาจจะมาหาคุณแล้วก็ไปอีกก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบเนี้ยเขาอาจจะไปไปมามาหรือไม่ก็หันหลังให้คุณน่ะ เหมือนกับว่าเขากลับไปหาคู่หรือว่าครอบครัวของเขา ส่วนด้านความสัมพันธ์ของมือที่3คุณก็เสียใจนะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ภาพไพ่ใบนี้ในบางครั้งบางทีคุณก็เหมือนกับว่า คุณก็ต้องการที่จะห่างๆออกมาเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าต่างคนต่างไปอ่ะ ภาพไพ่ใบนี้นะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจน แล้วก็เหมือนกับว่าความรักอาจจะไปไปมามาแล้วก็ไม่มีสถานะที่ดีให้กับคุณนะคะ คุณก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็พยายามที่จะถอยห่างออกมาก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าแนวโน้มโดยรวมของมือที่3หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนน่ะ เขาคนนั้นน่ะ เขายังมีพันธะอยู่นะ และเขาก็ยังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก เหมือนกับว่าเขาจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ แต่เรื่องการเงินการทองเขาอะถือว่าโอเคนะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาว่ามีฐานะที่ค่อนข้างดีเลยแหละ แล้วก็มีเงินมีทองนะคะ อาจจะช่วยเหลือคุณในบางครั้งก็ได้ แต่เรื่องสถานะทางด้านจิตใจนั้น เขาอาจจะไม่มีให้คุณนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ อาจจะไปไปมามาหรือไม่ต่างคนต่างอาจจะห่างๆกันไปในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าคบกันไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าจะพยายามถอยห่างออกมาก็ได้นะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ก็หวังว่าไพ่อาจจะเป็นแนวทางได้ในการตัดสินใจของคุณนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ